ทุกคนเคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าสิ้นเปลืองพลังงานมากที่ต้องมาเถียงกับคนแบบนี้ รู้สึกเสียเวลาชีวิตมาก เสียเวลาที่ต้องมาเถียงกับคน ถึงแม้เราจะอธิบายเขาขนาดไหน ถึงแม้เราจะสู้กับเขาขนาดไหน เราจะเถียงเขาขนาดไหน เขาก็ไม่รับฟังอยู่ดี เขาก็ยังเป็นเหมือนเขาอยู่ดี หนังสือเล่มนี้ครับ ถึงโมโหก็อย่าสู้กับคนโง่ หนังสือเล่มนี้เนี่ย ผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาการันตีนะครับว่าหนังสือเขาเนี่ยเปรียบเสมือนตำราพิชิตสงครามของซุนวู เป็นตำราพิชิตสงครามในแบบยุคสมัยใหม่ ก็เพราะว่ายุคสมัยนี้เราไม่ได้สู้กับแค่คนแล้ว เราไม่ได้สู้กับแค่ปะทะร่างกายต่อสู้กันยิงกันสงครามเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่สมัยนี้คือสงครามประสาท <laughs> ใช่ไหมครับ สงครามประสาทแดก สงครามอารมณ์ที่เราจะต้องรับมือ เราจะรับมือกับมันยังไง หนังสือเล่มนี้ครับ เขาจะมาอธิบายวิธีต่างๆ ที่จะรับมือกับคนโง่ ถึงจะโมโหขนาดไหน ก็อย่าสู้กับคนโง่ครับ
This is podcast with Zulfat Fazlan.
ในตำราพิชิตสงครามของซุนวูนะครับ เอ่อ เขาเคยบอกว่าการรบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งไม่ใช่วิธีที่ประเสริฐที่สุด แต่การสยบข้าศึกได้โดยไม่ต้องรบต่างหากจึงจะประเสริฐที่สุด ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาก็เลยจะปรับอธิบายเพิ่มเติมว่าไม่ใช่แค่สยบข้าศึกโดยไม่ต้องรบครับ แต่ยังต้องใช้พลังอย่างคุ้มค่าโดยนำมาใช้ในการทำเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จด้วย ผู้เขียนพยายามจะสื่อว่าเราอย่าไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่คุ้มค่าดีกว่า จะทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถใช้เวลาของเราใช้ศักยภาพของเราให้คุณค่าเพื่อบรรลุเป้าหมายให้ดีที่สุด ถ้าเราต้องมานั่งเสียเวลากับคนประเภทนี้กับคนแบบนี้ มันอาจจะเป็นตัวขวางไม่ให้เราสามารถเดินหน้าต่อไปได้ รู้จักคำว่าคนโง่ใช่ไหมนึกภาพใช่ไหมคนที่อคติกับเรา คนที่แบบ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามก็จะคอยก้านขวางเรา จะคอยกีดกั้นเรา จะคอยถ่วงแข้งถ่วงขาเราอย่างไร้เหตุผลนะ ทั้งๆเราอาจจะทำงานด้วยกันนะครับ เราจะมีมีเพื่อนร่วมงานหลายๆคน แต่คนอื่นเขาไม่สนมุ่งที่จะโจมตีเราอย่างเดียว แม้กระทั่งในที่ประชุมเนี่ย เวลาเราออกความคิดเห็นอะไร เขาก็จะขัดเราหมด เวลาเราทำอะไรเขาก็จะขัดเราหมด เคยเจอคนแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วคนประเภทนี้ถึงแม้เราจะออกความคิดเห็นที่ถูกต้องนะครับ เขาก็พยายามใช้อารมณ์ของตัวเอง ใช้อำนาจของตัวเอง เพื่อล้มล้างความถูกต้องของเราให้เป็นผิดได้ เวลาเราเจอคนประเภทนี้ เราเคยรู้สึกไหมรู้สึกเจ็บใจ เจ็บจนแบบกูไม่อยากทำงานแล้ว กูท้อแล้ว กูไม่อยากแล้วอะเคยกลุ้มใจไหมครับว่าทำไมอีกฝ่ายเอาแต่จะเล่นงานเราอะผมเคยเป็นนะ แล้วเคยแบบเคืองไหมคือแบบกลับบ้านก็ยังคิดถึงเรื่องนั้นแบบเครียดก็แบบอื้ออย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ เราจะมีประสบการณ์แบบนี้ และผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีเคยมีประสบการณ์แบบนี้ ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเขาหวังว่าเราจะไม่หลงผิดเพื่อที่คิดจะเล่นงานเขากลับ เพราะว่าถ้าเราคิดจะเล่นงานเขากลับเนี่ยมันการมันกลายเป็นการ เราเสียเวลากับอะไรที่มันไม่สำคัญละ เราอาจจะเคยเจอคำฮิตต่างๆในอินเทอร์เน็ตนะครับแบบ มึงเหี้ยมากูเหี้ยกลับ <laughs> รับมือมึงด่ามากูด่ากลับเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นก็เป็นที่ไทยก็เป็นในหนังสือเขาบอกที่ญี่ปุ่นก็เป็นครับคือ เราเนี่ยฮิตมากกับคำที่รู้สึกว่ากูอยากแก้แค้นมึงทำกูกูทำกูทำมึงกลับซึ่งในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายมากเพราะว่าการที่เราไปหมกมุ่นกับการแก้แค้นเนี่ยมันทำให้เราสิ้นเปลืองเวลาเปล่าๆแล้วมันทำให้เราวนลูปอยู่ในวงจรอุบาทแบบไม่มีสิ้นสุด สิ่งที่อยู่เบื้องหลังสำนึกในเรื่องความรับผิดชอบหรือความยุติธรรมเช่นนี้เนี่ยก็คือรายการทีวีที่เราเคยเห็นนะครับที่เผยแพร่แนวคิดอะไรเดียวสาว่าคนดีต้องได้รับการส่งเสริมและคนชั่วต้องถูกกำราบ ซึ่งทำให้เราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ผดุงความยุติธรรมจะมาช่วยเราและคนชั่วจะถูกเล่นงาน แต่น่าเศร้านะครับที่ไม่ค่อยมีเหตุการณ์ทำนองว่าคนชั่วถูกเล่นงานสักเท่าไหร่คนชั่วก็ยิ่งชั่ว เพราะในความเป็นจริงนะครับชีวิตคนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความชั่วดีนะครับ บางคนยิ่งทำชั่วมากเท่าไหร่ก็ยิ่งก้าวหน้า นั่นแสดงว่าแนวคิดที่ว่าคนดีต้องได้รับการส่งเสริมและคนชั่วต้องถูกกำราบมันสวนทางกับหลักความเป็นจริงเท่าที่เรารู้คนที่ประสบความสำเร็จเท่าที่เราเห็นนะ ไม่ใช่คนที่รับผิดชอบชั่วดีนะแต่คือคนที่ยึดถือหลักความเป็นจริงจริงอยู่นะครับว่าเราควรแยกแยะระหว่างดีและชั่วแต่ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีก็ต้องไม่ยึดติดกับความรับผิดชอบชั่วดี พูดง่ายๆก็คือต้องไม่เชื่อมั่นว่าคนดีต้องได้รับการส่งเสริมและคนชั่วต้องถูกกำราบสิ่งที่เราควรยึดถือก็คือความเป็นจริงซึ่งหลักความเป็นจริงอย่างหนึ่งที่เราควร คำนึงถึงก็คือเราต้องไม่คาดหวังว่าจะมีผู้ผดุงความยุติธรรมมากำราบคนชั่วให้เรา เราจะมัวแต่สนใจอดีตแบบโอ้เคืองแบบอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่ถูกปลูกฝังเรามาแต่ไหนแต่ไรในสังคมเราไม่ว่าในสังคมญี่ปุ่นไม่ว่าจะสังคมประเทศไทยเรานะครับ เรามัวแต่จะสนใจอดีตอันน่าแค้นเคืองจนต้องทำให้ต้องสังเวยอนาคตของเราไป เราจะมัวแต่สนใจอดีตอันน่าแค้นเคืองจนทำให้ต้องสังเวยอนาคตของตัวเองหรือจะยึดถือหลักความจริงที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วครับน่าเศร้านะครับที่คนโง่ก้าวหน้าได้ง่ายดายในสังคมขี้อิจฉาอย่างประเทศไทยเรานะเพราะคนที่มีความสามารถมันมีโอกาสที่สูงที่จะถูกคนโง่ถ่วงแข้งถ่วงขาแล้วก็เหยียบย่ำให้จมดิน เราเห็นตัวอย่างทำนองนี้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นใน การเมืองในธุรกิจเองเราเห็นได้ชัดมากโดยเฉพาะการเมืองบ้านเรานะครับ คนโง่จะสนับสนุนคนโง่ด้วยกันเองเท่านั้นแหละครับ เราจะเห็นได้ว่าในหมู่ผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพลเนี่ย ทำไมมันถึงมีคนโง่อยู่เยอะทีเดียวใช่ไหมครับทำไมมีแต่คนโง่มาบริหารประเทศเนี่ย ดังนั้นเนี่ยคนโง่จึงถือเป็นศัตรูตัวฉกาจ การที่เรา ล้างแค้นเพื่อความสะใจโดยแลกกับการมีศัตรูโง่ๆแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่าสิเลย เราไม่อยากให้เราสิ้นเปลืองชีวิตและเวลาที่มีค่าของเราไปกับเรื่องพรรค์นี้ บางทีนะครับในสังคมเราเนี่ยเราไม่สามารถโต้แย้งด้วยใจที่สงบสุขได้ เราจะใช้อารมณ์เป็นหลักก่อน และมักพุ่งเป้าโจมตีที่ตัวบุคคลซึ่งบางทีมันไม่เกี่ยวกับงานเลยเคยไหมครับ บางทีเนี่ยปัญหามันอยู่ที่งาน แต่สุดท้ายก็ไปโจมตีเรื่องส่วนตัว ไปโจมตีเรื่องนั่นเรื่องนี้ ไปโจมตีเรื่องนิสัย ส่งผลให้เราต้องสูญเสียสิ่งต่างๆ อย่างเช่นเวลาและพลังงานไปมากมายเลย คนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะไม่ต้องสู้อย่างเปล่าประโยชน์ครับ อีกทั้งจะเลือกคู่แข่งและคู่ต่อสู้เนี่ยที่เหมาะสมด้วย กล่าวได้ว่าพวกเขาประสบความสำเร็จก็เพราะเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงความไร้ประโยชน์ของการสู้กับคนโง่นั่นเองครับ คนที่เราควรจะต่อสู้ด้วยคือตัวเราเองครับ ที่คิดวนเวียนอยู่แต่เรื่องเดิม แล้วตัวเราเองที่กำลังโมโหควบคุมอารมณ์ไม่ได้ต่างหาก กล่าวได้ว่าประเด็นสำคัญเรื่องแรกที่จะช่วยให้เราไม่ต้องเหนื่อยล้ากับคนโง่ก็คือให้ความสนใจกับตัวเองให้มากขึ้น คนบ้านเรานะครับ คนไทยเราเนี่ยมักจะให้ความสนใจกับคนอื่นมากเกินไป แต่การคอยจับดูคนอื่นจะทำให้เราไม่เหลือเวลามาพิจารณาตัวเองแทน มาคิดทบทวนว่าสิ่งที่เราอยากทำจริงๆคืออะไร และอะไรที่จำเป็นต่อการทำสิ่งนั้น จากนี้นะครับเราควรพุ่งความสนใจไปยังประเด็นเหล่านี้นะครับ โฟกัสกับตัวเอง เพราะถ้าเราหาคำตอบได้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีเวลาว่างที่จะมาสนใจคนอื่นครับ สิ่งที่ควรต่อสู้ด้วยมีแค่ตัวเราเองนะครับ สู้กับคนโง่ก็เท่านั้นครับคนเขียนเขาบอกว่าการที่เขาพูดแบบนี้เนี่ยเพราะว่าในอดีตเขาก็เคย สู้กับคนโง่อย่างสิ้นเปลืองเวลามาแล้ว มันทำให้รู้สึกเสียเวลาและเสียพลังงานมากในการสู้กับคนโง่นะครับ เขาก็เลยทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เพื่อบอกว่าทำยังไงไม่ให้เราต้องเสียเวลาสู้กับคนโง่ ซึ่งมันยากมากเลยนะครับจริงๆ ผมเองก็เคยเป็น แล้วมัน ยากมากที่จะควบคุมตัวเองที่จะไม่ให้เถียงจะไม่ให้สู้กับเขา หรือหรือเราอาจจะไม่เถียงเราอาจจะไม่สู้เราก็ เอามันเก็บมันเอามาคิดในใจ กลับบ้านก็รู้สึกท้อแล้วมาคิดค้นคิดเครียดเคืองกับมันมันยากมาก ผู้เขียนเขาก็เลยทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะเพื่อให้เรารู้วิธีรับมือกับมันยังไง วิถีชีวิตแบบไม่สู้กับคนโง่นี่แหละครับ ที่จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตในแบบตัวเราเอง และ ช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมายของตัวเองได้มากขึ้น ในการทำให้ชีวิตรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เราต้องไม่ผลาญเวลาของเราไปสู้กับคนโง่ครับ ไม่ต้องไปใส่ใจกับพวกเขา เพราะว่าหากเราต่อสู้อย่างไร้ประโยชน์เนี่ย สุดท้ายเราเองจะกลายเป็นคนที่โง่เง่าที่ไม่รู้จักความสำคัญกับชีวิตของตัวเอง เอาละครับ เลิกต่อสู้อย่างเปล่าประโยชน์แล้วมุ่งสู่หนทางที่ทำให้ชีวิตมีความสุขกันดีกว่าครับ